มาครับพี่น้องมา พี่น้องครับผม มาเด้อมาเด้อต้มอึ่งครับ ว่านฝนตกพี่มันได้อึ่งมากครับพี่น้อง เพิ่นเอามาฝาก ต้มใส่ใบมะขามครับพี่น้องโอ้ยแซ่บๆหากินยากนะครับ โอ้ แซ่บแห้ง แพงกว่าหมูเลยพี่น้องนี่ ไป ไข่บ่ได้บ่นี่ แซ่บ พี่น้องโอ้ แซ่บ สดน้ำพี่น้อง น้ำ ต้มใส่ใบมะขาม ส้มๆ มีเฮ็ดแจ่วใหม่น้ำ สุดเลย เอาอันบักพิซซ่ามาแลกกับบ่ยอมเลยพี่น้อง แซ่บแม่ง โดด มาเด้อมาเด้อคือต้มอึ่งน้ำกันพี่น้อง ตับ คัก ยำเลยครับ สนาม โอ้ยคักแล้วครับ แพงกว่าหมูหมดเด้ ต้องขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินนะครับเด้อ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา สาขี้เจเดอยู่ขา แต่ว่าผมก็ไม่ได้กินโดนเลยนะครับ อันต้มอึ่งนี่ แต่ออกจากบ้านมาก็ไม่เคยได้กินนี่ครับ แจ่วส้มๆ แบกลูกโดดยัดเข้าไป มาเด้อ มาเด้อ <coughs> ขาซี่เจเดอยู่ ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดบ่กินครับ แซ่บมาก ปีละเทื่อเด้อพี่น้อง กว่าสิได้กิน สุดจัด แซ่บกว่านี้ก็ยากันยุงแล้วครับผม บ๊ายบาย ไปก่อนครับผม